ครับ ครับวันนี้ลุงพนมจะพามาดูสงกรานต์ครับเที่ยวสงกรานต์ครับ สนุกสนานมากเลยวันนี้โอ้ นี่ครับเป็นวันที่15แล้วครับ วันที่15ของสงกรานต์แล้ว ครับ ครับ โอ้ เล่นกันสนุกสนานเลยครับเนี่ยครับ ตอนนี้มีขายน้ำด้วย มีขายน้ำด้วยมีขายน้ำมี นี่ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่มี ที่ขายของเต็มเลยครับริมน้ำครับ อยู่ที่สระธรรมขันธ์ครับโอ้ขายน้ำ ครับมีเครื่องเสียงมี ครับ ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งครับนั่นครับยืนเต้นอยู่นะครับ นี่ครับ ขายน้ำ ตอนนี้ใครอยากซื้อน้ำก็มาซื้อนี่ บริการถังละ40 บาทครับ ของ ครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่บ้านบุครับ นี่ครับ เขามีรถสงกรานต์ เล่นน้ำกันเรื่อยๆครับ มีสงกรานต์มีเด็กหน่อยเด่นมีคนใหญ่ด้วยเด่นกัน สนุกสนานครับปีนี้สนุกสนานมากเลยครับ ตอนนี้รถเริ่มหนาขึ้นแล้วครับ รถเริ่มหนาแล้ว ที่วัดโคกตลาดครับ ครับ ตอนนี้โอ้ กำลัง สาดน้ำกัน เริ่มเยอะแล้วครับคนเริ่มเยอะแล้วครับ ตอนนี้ ไหลตามกันมาเรื่อยๆครับ ที่ตำบลตลาดครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับโอ้น้ำเจิงนองถนนปีนี้ ครับ ครับ ตอนนี้รถเริ่มติดแล้วครับเข้าสู่บ้าน บุรถเริ่มติดแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มเด่นกันแล้วครับนี่ครับโอ้สนุกสนานมากครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับปีนี้ นี่ครับ ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งครับ ครับ นี่ครับโอ้ ยืนเล่นบนรถก็มีครับ ดูสวยงามมากเลย ครับ ครับ ตอนนี้รถมาส่งน้ำแข็งก็มาเรื่อยๆครับ รถมาส่งน้ำแข็งก็มาเรื่อยๆ ครับ เริ่มติดกันแล้วครับ เอาแล้วทีนี้ ได้ถ่ายคลิปไปให้พ่อแม่พี่น้องดูแล้วครับ
ที่โคราชบอกกัน บอกเลยว่าโคราช
โคราชเล่นสนุกสนานครับนี่ครับโอ้ยดูอย่างสนุกสนานเลยครับ นี่ ขึ้นรถเล่นกันครับสลัดสาดน้ำใส่กัน ครับ ตอนนี้ รถติดแล้ว ครับ ครับโอ้ตอนนี้ตักสาดใหญ่เลยครับนี่สาดใหญ่เลยครับโอ้ ครับ สาดใหญ่เลย ร้านนี้อยู่ในศาลาครับ ครับร้านนี้อยู่ในศาลา ครับ ค่อยๆไหลตามกันไปเรื่อยๆครับ ครับ ด้านนี้ปล่อยน้ำมาแล้วครับ คนกำลังไหลออกมาเรื่อยๆครับไหลออกมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวกำลังออกมาเรื่อยๆตอนนี้ คึกคืนนะครับวันนี้ ท้องฟ้ารู้สึกจะแจ่มใสครับวันนี้วันที่15ครับรู้สึกแจ่มใสแล้วครับ เมื่อวานนี้ดูจะมืดๆไปหน่อย ครับ มีประเทศเดียวครับที่มีสงกรานต์ครับมีความสุขมากๆครับนี่ครับประเทศไทยครับ ประเทศไทยที่น่ารักมากเลยที่น่าอยู่ด้วย นี่ครับ ดูด้านนี้ครับดูด้านนี้โอ้ด้านนี้ครับ นี่ นานๆทีจะมีสักทีหนึ่งครับ
ปีนึงมีครั้งเดียว ปีนึงมีครั้งนึง
นี่ครับ ฮะ นี่ครับดูด้านนี้ครับด้านนี้ครับโอ้สวยงามเลยครับ มาดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ ตอนนี้ผมกำลังขับรถตาม รถที่มีคอกครับ ตอนนี้ติดกำลังจอดเลนกันแล้วครับกำลังติด นี่ครับกำลังปาแป้งกันครับโอ้ปาแป้ง ครับ นี่ สนุกสนานครับ ครับ ขายของเลาะริมทางก็มีครับนี่ครับ ครับ ตอนนี้มาเรื่อยๆครับ ผมจะคอยกระเทียบตามเข้าไปเรื่อยๆครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูครับนี่ครับ ตอนนี้ลำอยู่บนรถคันแดงก็มีครับอยู่บนรถคันแดงนี่ก็ลำกันสนุกสนานเลยครับนี่ครับ นี่ครับ มีบริการน้ำที่ริมทางเลยครับ โอ้ ด้านนี้อันน้ำแข็งสาดครับ น้ำแข็งสาดแม่ตกใจวาบแล้วครับ นี่ครับนี่คือเอาน้ำแข็งสาด นี่ครับนี่วิ่งว่าปลายนาแล้วครับนี่ครับ นี่ดูครับเต้นโชว์ด้วยโอ้สนุกสนานมากเลยครับ ฟังนี่เต้นโชว์ด้วย นี่ครับ สวยงามมากๆครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ ครับ ตามไปเรื่อยครับตามมาครับผมจะพาไปดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้รถกำลังติดเป็นแถวเลยครับ ครับ สองฝั่งทางกำลังติดนะครับ ไหลๆตามกันไปเรื่อยครับ ครับ ตอนนี้กำลังมาจากด่านนู้นกำลังมาครับดูเหมือนจะเป็นรถใหญ่อะครับ นี่เอารถ อิซูซุ4 ล้อ 6 ล้อใหญ่มาเล่นเลยครับเนี่ยโอ้ทางใหญ่ มาเล่นเลยนี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับกำลัง สนุกสนานมากเลยนี่สนุกสนานมากเลย โอ้ครับ นี่ ดูด้านนี้ครับด้านนี้โอ้ด้านนี้ตะ นี่ครับ ตั้งใจสาดเลยนี่ นี่ครับ มีเด็กหน่อยสองคนกำลังตามหลังมาวิ่งลงไปป้าเปงละไอ้พนมคนนี้วิ่งลงไปป้าเปงครับไอ้พนมเสียสีแสดนี่ลงไปป้าเปงนี่ครับ
แฟนบางเกเหลือง
สี เหลืองๆครับเหลืองอ่อนครับ นี่ครับด้านนี้ครับสวยงามมากๆเลย นี่ครับ นี่กำลังมาแล้วครับมาทางนี้ครับนี่โอ้ นี่ครับ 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 ครับ สงกรานต์บ้านนาของเราสนุกสนานครับ น่าปลื้มใจครับน่าปลื้มใจครับ ด้านนี้ดูเหมือนจะเมื่อยจัดเลยนั่งกินของแล้วครับนั่งกินของแล้วตอนนี้
เบรกเบรก
ดูเหมือนจะเมื่อยก็เลยนั่งกินของ พากันนั่ง ครับ มาดูด้านนี้ครับด้านนี้ครับ นู่นครับกำลัง
มาแซงเนี่ย ไม่แซง
นี่ครับ นี่ครับมาเดี๋ยวผมมาแล้ว
เอาเดี๋ยว
เอาไว้แหละอะไรนะครับ มาดูด้านนี้ครับโอ้ย สวยงามมากๆครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
เองแซง
นี่ครับกำลังเล่นกันสนุกสนานเลยครับ นี่ครับด้านนี้ขายของอยู่ริมทางโอ้ขายของเต็มเปี้ยเลยครับนี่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  นี่ครับนี่กำลังเล่นครับนี่ กำลังเล่นโอ้ กำลังเล่นกันเรื่อยๆครับ สวยงามมากกำลังวิ่งมาก็มีครับ ครับ ผมจะไล่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะจอดให้รถเขาแซงก่อนครับ จอดให้รถเขาแซงแล้วเดี๋ยวผมจะ ครับ นี่ครับ มาทางนี้ครับมาทางด้านนี้โอ้ด้านนี้ป้าแป้งกันใหญ่เลยนี่ผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิงครับผู้ชายและผู้ชายเขาป้าแป้งกันไม่เป็นไรครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ สวยงามมากๆครับ ตอนนี้ติดรถติดเริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดแล้วด้านเต็มรถเปี้ยเลยครับ นี่ ด่านนี้กำลังเล่นครับ นี่ได้โอ้นางหน่อยนี่สวยงามมากๆเลยเนาะ ตามมาครับตามมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆครับ พาไปดู นี่ครับ เป็นภาพที่สวยงามมาก ครับ เหนื่อยก็นั่งพักกินเบียร์กินอะไรกันครับริมทางครับ ครับ นี่ครับ ตามมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆครับเป็นภาพที่สวยงามครับประเพณีของคนไทยครับ เป็นมรดกโลกเลยนะครับ สงกรานต์ ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยเมืองโคราช
โอ้ครับ นี่มาดูด้านนี้ครับโอ้ด้านนี้ นั่งพักผ่อนอยู่ในร่มครับนี่ครับ นี่ครับ ผ่อน มาดูด้านนี้ครับดูด้านนี้ ดูด้านนี้นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมพยายามค่อยถ่ายให้ดู เป็นภาพที่สวยงามมากครับ นี่ครับ หาดูได้ยากครับปีหนึ่งจะมีสักทีหนึ่งครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ ตอนนี้รถติดกันยาวเหยียดเลยครับนี่ครับ นี่ครับโอ้รถติดยาวเหยียดเลยครับนี่ ค่อยๆผมค่อยๆไหลตามก็ไปเรื่อยครับโอ้สวยงามมากๆนี่ครับ ดูฮะ นี่กำลังเต้นอยู่บนรถเลยครับนี่กำลังเต้นตึงตัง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 มีความสุขมากๆครับนี่มาด้านนี้ครับโอ้มีความสุขมากๆเลยเต้นใหญ่เลย ครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับด้านนู้นขายน้ำด้วย เปิดน้ำใส่ถัง ครับ นี่ครับ โอ้นี่ ครับ โอ้ล้างรถให้ด้วยท่าน ครับ ครับ กำลังเล่นครับ เล่นมากๆเลยนี่ นี่ครับ ครับ ครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมเข้าไปดูในช่องลุงพนม Channel ทาง YouTube นะครับผม สวัสดีครับ